ก็เอาสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ ผมเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะครับ ชื่อนายสิริพงศ์ศรีวิไลนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับ อยู่ช่างไฟฟ้าครับชฟ63.1นะครับ วันนี้จะมาทำปั๊มลมนะครับ เพื่อเติมยางจักรยานนะครับ เราจะมาดูอุปกรณ์เลยครับ ครับมีคอมพิวเตอร์แอร์จากตู้เย็นนะครับ แล้วก็นี้เป็นสายของมันเอง และอย่างที่สองนะครับ สายเติมยางลมนะครับ อย่างที่สามคีมปากแหลม แล้วก็คีมตัดสายไฟ แล้วก็มีหัวของสายไฟนะครับ แล้วก็คัตเตอร์เอาไว้ตัดสายนะครับ แล้วก็ไขควงนะครับ เอาไว้ขันอันนี้นะครับ ให้มันติดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำปั๊มลมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ต่อสายไฟกับหัวกันนะครับ ขั้นที่สองนะเอาสว่านนะฮะขันน็อตให้แน่นนะครับสายไฟจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกบสายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตอนที่สองครับ ใส่สายของปั๊มลมนะครับ ดูคลิปกันดีครับ ดูคลิปกันผมลืมบอกไปนะครับ ก่อนจะขันต้องใส่สายให้แน่นๆนะครับ พอใส่สายแน่นเสร็จปุ๊บก็เอาไขควงขันเลยครับ เพื่อไม่ให้ลมออกนะครับ พอขันจนแน่นแล้วครับ ก็เราจะมาลองใช้กันเลยครับ
สายแตกตรงไหนเนี่ย แตกไม่แตกเมื่อกี้ อัดสายไม่แน่น ตอนแรกมันก็แน่นอยู่นะไม่แน่น
เราจะมาเริ่มขั้นตอนการใช้กันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็รีบเติมนะครับ เดี๋ยวจะมาดูยางก่อนครับนะครับ ยางแบนนะครับ ไม่ได้สูบลมไปนะครับ เอามาเริ่มใช้เลยครับ